สวัสดีค่ะ มาเจอนิน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอนิน่านิวซีแลนด์อีกครั้งหนึ่งวันนี้อากาศดี นิน่าก็เลยคิดว่าจะทำหมูยอ หลังจากที่ไม่ได้ทำนานแล้ว ทีนี้เรามาดูเครื่องปรุง ที่นิน่าเตรียมไว้นะคะ ก็จะมี มองเห็นไหมคะ รสดี อันนี้คือรสดีนะคะ อันนี้คือแป้งมันกับแป้งข้าวโพดนี่นะผสมกันไว้ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้คือพริกไทยนะคะ อันนี้คือกระเทียมบดนะคะ แล้วก็นี่คือน้ำแข็งนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงต่อไป จากที่เมื่อกี้นี้ได้ให้ดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็เราก็มีการเตรียม เนื้อหมูไว้ เนื้อหมูนี้เพิ่งจะออกมาจากช่อง แช่แข็งนะคะ แช่แข็งประมาณ10ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็อันนี้คือ หนังหมูที่นี่นาจะใส่ด้วย เตรียมใส่ด้วยนะคะ หนังหมูต้มหั่นและต้มไว้อย่างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนในการทำยังไงต่อไป ตอนนี้หมูนะคะ หมูที่นี่นาเตรียมไว้ นี่นาก็จะนำมา คลุกเคล้าใส่ถุงมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปบด เมื่อก่อนค่ะที่นี่นาทำนี่นาจะไปบดหมูแล้วก็จะนำเครื่องปรุงไปใส่ทีละเล็กทีละน้อยทีละอย่าง ทีนี้มันพอทำแล้วเครื่องมันไม่ได้เครื่องมันไม่เข้าไม่เข้าไม่ทั่วถึง ทีนี้นี่นาได้สูตรใหม่ นี่นาจะ ผสมเครื่องก่อน แล้วถึงจะเอาไปบดทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เมื่อกี้ลืมโชว์นะคะ อันนี้เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดหอมกับเห็ดหูหนูซึ่งนี่นาต้มแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ นี่คือส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่ง หมูของเรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้า อันดับแรกก็ใส่ รสดีลงไปก่อนค่ะ รสดีเข้าไปเลย แล้วก็ แป้งมัน แล้วก็ แป้งมันแล้วก็แป้ง เขาเรียกอะไร แป้งมันแล้วก็ แป้ง ผงฟู แป้งมันผงฟูเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ รสดีเข้าไป ละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่ อันนี้กระเทียมพริกไทยที่นี่นะบดใส่รากผักชี ไว้แล้วนี่นะจะใส่ไปเพื่อจะให้เขาหอม หอมรากผักชี แล้วก็ใส่ละ ที่ลงไปอีกมันไม่พอเมื่อกี้มันน้อยไปนะคะ เพราะนี่นะจะกินพริกไทย ให้มีพริกไทยเยอะๆ จะได้หอมๆแล้วก็เคล้าเข้าไปนะคะ พริกไทยดำนะคะ บดให้ละเอียด แล้วก็นี่นะก็จะมาใส่ไอ้นี่ คือ อะไรนะซอสซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ค่ะ แล้วก็จะมาใส่ กระเทียมนะคะ เก็บคะน้ามาแล้วดันเอาตากแดดไว้ เก็บคะน้านิดหนึ่ง นะคะคั้นต่อ แล้วก็ใส่เห็ดหอมกับ เห็ดหูหนูลงไปนะคะ เย็นมากเพราะว่านี่นะใส่ เอา หมูใส่ ช่องแข็งไว้ หมูเขาก็เลยเย็น นี่นะจะไม่เหมือนคนอื่นเดี๋ยวนี้หน่อยจะชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เพราะว่าชอบกินรสเข้มข้นนิดหนึ่ง ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากใส่เครื่องแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค เข้ากันเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้นาจะ ทำการบดนะคะ ทำการบดปั่นให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นก็ได้เตรียมไว้แล้วตรงนี้ เดี๋ยวเรามาปั่นนะคะ นี่นาจะไม่ปั่นทีละเยอะนะคะ ปั่นทีละเยอะมันจะไม่เข้ากัน จะปั่นทีละครึ่ง แบ่งเป็น2ส่วน เนื้อหมูประมาณกิโลนึง ประมาณเอานะคะ ไม่ได้ชั่งว่าเท่าไหร่ จะเสร็จแล้วเครื่องเริ่มปั่นเลยนะ ห้องตรงไหน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะคะ น่าจะหยอดน้ำลงไปนิดนึง ต้องเอาน้ำเย็นใส่นิดนึง ต้องเติมน้ำนิดนึงนะคะ ต้องเติมน้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้หมูมันเย็นไม่ให้หมูมันร้อน น้ำของเราก็ต้องเอาแช่น้ำแข็งจะได้เป็นน้ำที่เย็นๆ ดูก่อนนะว่าเข้ากันหรือยัง ใส่เป็น หมูมัน ใส่น้ำเยอะเข้าไปเยอะไป น้ำเยอะเกินไปเราต้องใส่หมูลงไปอีกนิดนึง ดูก่อนนะคะว่าได้หรือยัง ได้ที่หรือยัง ถึงอันไม่ เยอะเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลย รู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะว่า หมูไม่เยอะเท่าไหร่ ทำคราวที่แล้วหมูเยอะไปก็เลย ปั่นทีเดียวมันก็เลยไม่เข้ากันเลยทีนี้มีประสบการณ์แล้วก็เลยคราวนี้ก็เลย ไม่ใส่ทีละเยอะ Why?
I love this little lady from Thailand.
Why?
Because she's my darling.
I will cook for you soon. Okay?
Oh, I don't want to cook till tonight, honey. I've eaten.
Huh?
I had sandwich. I eat tonight next now.
You not want I cook?
Not now, no, honey.
You not want I cook for you tonight?
Yes, tonight. Tonight. But it's 3 hours more, more than 3 hours away.
Okay.
3.5 hours.
Smell very good.
Shake very much.
Huh?
Maybe I think shake very much.
Yeah, don't take the slide. I cannot long time because I scared it broken. Much.
Yeah, it's very thick, I think, the mixture.
No, not matter thick or not, but
Yeah, okay.
you must wait.
Mm. I don't know, my honeybee.
มันเยอะไปป่ะวะ
Something is wet there.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I
It's okay, I keep away till it dries.
away from the not yet.
โอ้เครื่อง โอเค โอเค หลังจากปั่นเสร็จเราก็ได้มาแค่อย่างนี้นะคะ พอได้มาอย่างนี้แล้วก็ เช็ดปากนิดนึง แล้วก็เราเดี๋ยวจะเอาไป แช่ ช่องฟิตนะคะ เดี๋ยวต้องแรปอะไร แรปพลาสติกให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อน ปั่นเสร็จแล้วพอเข้ากันแล้วเราก็เอาพลาสติกแรปปากนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะนำไปแช่ตู้เย็นสัก1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็เราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรา เอาไปแช่เย็นไว้1 ชั่วโมง ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการห่อนะคะ เอามาแล้วก็มาคนๆให้เข้ากันให้ คุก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 หน่อย นวดนวดหน่อยนึงนะคะ ให้เข้ากันนิดนึง คลุกให้เข้ากันนิดนึง นวดสักนิดนึง เพื่อที่จะเอามา ห่อให้ เรียบร้อย เดี๋ยวก็มาห่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกัน กล่องก็ เดี๋ยวมาห่อกันนะคะ ที่ตั้งกล้องก่อน นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาทำการห่อนะคะ ห่อเข้าไปเลย ได้ไปแล้วหนึ่งห่อนะคะ กล้องก็ไม่ค่อยอำนวย ที่ตั้งกล้องก็ไม่ค่อยอำนวย เท่าไหร่ สำหรับนี่นาห่อไว้ทำไว้กินเองก็เลย จะห่ออันใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะเอาเล็กเอา ให้สวยงามเท่าไหร่ ขณะที่ห่อก็จะฟังข่าวลุงพลไปด้วย วันนี้ลุงพลไปบวงสรวง พญาเต่างอย คนมาเยอะมาก มาตามลุงพล มาบวงสรวงแม้กระทั่งวิริยะอุปริยะยังมาดูสิ ขนาดไหน ยังขนาดอุปริยะยังให้เกียรติมางานลุงพล บวงสรวงเต่างอยเลย คุณอุ๊บน่ารัก ขนาดเขาดังขนาดไหนแล้วเขายังไม่ถือเนื้อถือตัวเลย นะคะ ห่อเข้าไปแล้วแล้วก็ หมุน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  จะไม่ทำยาวนะคะวันนี้ เพราะว่าถ้าทำยาวแล้วก็มันจะเข้า ซึ้งไม่ได้ ซึ้งของนี่หนาเป็นซึ้งเล็ก นี่หนาก็จะทำสั้นๆนิดนึง ทำสั้นแต่ทำอันใหญ่
Contact area of the brake shoe and the brake drum could go down and your brake performance could suffer.
โอเคนะคะ เราห่อกันแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนึ่งกินแล้วจะขนาด ตอนที่ห่อก็ดูข่าวลุงพลไปด้วย ทำไมนี่หนาถึงได้สนใจข่าวลุงพล เพราะว่าดูแล้วแบบ ไม่ได้ตามกระแสนะคะ แต่ดูแล้วแบบ ดูแล้วมันเพลินดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าดูของ เรื่องของการสามัคคีเรื่องของความช่วยเหลือของ คนที่มีน้ำจิตน้ำใจกับลุงพลด้วย มันมองได้หลายแง่มุมนะคะ สำหรับข่าวลุงพล ก็เลยชอบดู ไอ้คนที่มาโจมตีลุงพลก็ชอบโจมตีแต่จังเลย โจมตีโดยไม่มีเหตุผล
I just went to town, then reinstalled the
อย่างวีน่าจังที่มาโจมตีลุงพลน่ะบอก
And have
ลุงพลเป็นวีรบุรุษอะไรทำไมทุกคนต้องยกย่องหาแหนขนาดนั้น
could go down.
จริงๆแล้วลุงพลเขาไม่ได้เป็นวีรบุรุษอะไรหรอกนะคะ เพียงแต่ว่า เขาดังมาจากความที่แบบเขาโดนแกล้งกลั่นแกล้งจากตามที่นี่หนาดูข่าวมา แรกๆเลย ก็คือโดน ญาติพี่น้อง กลั่นแกล้งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนแรง เขาเป็นคนพูดไปตรงไปตรงมา มีอะไรก็จะพูดตรงไปตรงมาเลย ก็เลยโดน จากมุมมองที่นี่หนามองจากที่ดูข่าวด้วยนะ เขา คือแบบเขาจะโดนแบบ ครอบครัวแบบ ครอบครัวของภรรยาน่ะ
And just keep at it till it's cleaned up.
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นคนแรงและพูดตรง ลักษณะอย่างเขามันคือลักษณะอย่าง คือมันตรงกันนี่นาด้วยไงนี่นาก็เป็นคนตรงแล้วพูด มีอะไรก็พูดตรงๆไปเลย ก็เลยทำให้คนส่วนมากจะฟังแล้วจะไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงๆของเขาเขาก็จริงใจนะคะ เขาไม่มีเสแสร้งไม่มีหลบ ซ่อนอะไรปิดบังอะไร มีอะไรก็พูดออกมาเลย ก็เลยทำให้ดูเขา เห็นใจเขาด้วยแหละ ว่าเขาโดนครอบครัวของภรรยา กลั่น แกล้ง
Next, we're going to go ahead and lube up the actuator slash slider.
ใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย
Important to the functionality of the brakes. You can see even though mine are clean, they're not moving very well yet.
โอเคนะคะห่อก็จะหมดแล้ว
Some grease, but before I do that, I'm going to use Triclone,
ห่อไปด้วยคุยไปด้วยก็จะเพลิน ดี
which is something that I use in the motorcycle
อีกอย่างหนึ่งคือไม่ชอบคนที่เข้ามา
I think it's better than WD-40, but if you only have WD-40, it's a good start.
แอนตี้เขาอะ คนที่มา อะไรนะแอนตี้ลุงพลก็ส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ใน
Down where you can't get the grease.
คน ชนชั้นกลาง
So I like to hit it with that first and sort of wipe it down.
ขึ้นหรือมีการ ศึกษาหรือมี อาชีพหน้าที่
Then I'll come back with my grease.
การงานที่ดีๆแล้วเป็นส่วนมากจะเป็นคนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
Grease, but before I do that, I'm going to use Triclone,
เหมือน คล้ายๆแบบคนเมือง นี่แบบจะดูถูกคน ต่างจังหวัดอะ
which is something that I use in the motorcycle a lot.
แบบ อย่าง ลีน่าจังพูดอย่างเงี้ย ลุงพลเป็นใครไม่ได้ทำความดีให้เหมือนบินบรรลือฤทธิ์เลย อะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างนึงเป็นคนต่างจังหวัด
Down where you can't get the grease. So I like to hit it with that first and sort of wipe it down.
คนต่างแค่คนต่าง จังหวัดคนนึง
Then I'll come back with my grease.
อะไรอย่างเงี้ย ทำไม แค่คนต่างจังหวัดคนนึงทำไมจะต้องไปให้ความสำคัญให้
Once you got it down sort of well with your
ความ
back and forth a few minutes, you'll start to moving nice and easy.
เห็นอกเห็นใจขนาดนั้นอะไร อย่างเงี้ย
Definitely make sure you clean up any excess lube.
ซึ่งทำไมล่ะ
You don't want any of that stuff contaminating your brake shoes.
เขาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วผิดอะไร คนต่างจังหวัดไม่มีหัวจิตหัวใจเลยเหรอ
If you look at the Club Car Service manual, they call for dry graphite grease for the friction points.
ไม่ แต่ว่าเขาดังมาจาก
Obviously, that's good grease to use.
อะไรนะกระแส
However, in this case, I'm going to use a moly grease.
เอา กระแสหลาน
The reason I'm using moly grease is because I had some left over from a Honda brake job I did.
มาหากิน อะไรอย่างเงี้ยดังมาจากกระแส หลาน
And I just figured I'd
ตายอะไรอย่างเงี้ยเอาคนตายมาหากิน
my golf cart.
แล้วถ้าเกิด
But I think the main thing is pretty much any high temperature grease will work for
กระแส หลานเขา เอา เขา ดังมาจากกระแสหลานเขา
graphite, moly, or probably something with a silicone grease
ถ้าเกิดว่า มีคนสนับสนุนจากกระแสหลานแต่ถ้าเขา
too.
ไม่หน้าตาดีแล้วไม่มีความสามารถจริงๆเขาจะดังมาได้ถึงขนาดนี้เหรอจินตลาจะเชิญเขาไปร้องเพลงเหรอ แล้วยังหญิงลีอีกอ่ะ
Next, we want to remove that glaze from the contact area inside the
คนต่างจังหวัดแล้วไงอ่ะ ต่างจังหวัดไม่มีสิทธิ์ดังไม่มีสิทธิ์เหรอ
pad, which is a 80 grit
เข้ามาทำงานเป็นศิลปิน
3M pad. I think it is. You can use
เป็นนักร้องเหรอ
80 grit or 120 grit maybe sandpaper.
อย่างส่วนมากก็ ถ้าจะมองไปถ้า
Sand it a lot, you just want to scuff it up
จะ พูดไปนะคะ
that glaze off.
คนที่เป็นมาเป็นดาราศิลปินดังๆอ่ะคนต่างจังหวัดเยอะแยะไป
Brake cleaner and get that drum
อย่างเวียสกลรัตน์อย่างเงี้ย อย่าง สัญญาคุณากรอย่างเงี้ยสัญญาคุณากรก็คุณอุดร
Scuff these up as well.
เวียก็คนขอนแก่นณเดชน์ก็ยังเป็นคนขอนแก่น
Grease to the five
อะ
Points for each
แล้วคนต่างจังหวัดก็ไงอ่ะ คนอื่นเข้ามาจากการประกวด กว่าจะได้มาเป็น กว่าจะดังได้ กว่าจะมีชื่อเสียงได้ขนาดนี้ ประกวดเขาผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะไปหมด แต่ลุงพลน่ะ ในเมื่อเขามีคน
Definitely don't want
ให้โอกาส แล้วเห็นความสามารถเขา เขามาได้ขนาดนี้
shoes have a top and a bottom.
เขาก็ต้องฉวยโอกาสไว้ เป็นนี่หนานี่หนาก็ฉวยโอกาส ก็เอานะคะ
The ones on
บางคนทำน่าเกลียดกว่าลุงพลอีก
and then there's what they call a tapered end, which is the two on the
เที่ยว
narrow end
ถ่ายรูป
to the
อะไรอ่ะ
top, and the taper ends
ออกสื่อแบบโดยที่ไม่เหมาะไม่ควร
So it's totally possible to put your brakes in
ก็มีเยอะแยะดัง
bag.
แล้วทำไมเขาดังกันน่ะ เขาไม่ว่ากันน่ะ ไม่ว่าเขาอ่ะ ลุงพลเขาทำอะไรผิดอ่ะ
So there's probably
ใช่ไหมคะ
ways to install the shoes.
โอเคนะคะ เดี๋ยว
I like to
พูดไปเดี๋ยวก็โอ้โหหาว่าเข้าข้างคนอีสานด้วยกันอีก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่าได้6 7 8 ได้8อันนะคะ วันนี้ทำหมูยอได้8อัน เดี๋ยวต่อไปก็เป็นขั้นตอนนึ่งนะคะ โอเค นี่ได้มาแล้วนะคะ หมูยอสุกแล้ว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
สูงสุดคือท่าน
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
รัชนีโลกายุทธคุณแอนคุณติ๋มซีโฟคุณแอนและ หุ้นส่วนทุกคนในบริษัทชาสมุนไพรมาดีพีทตลอดจนพรีเซนเตอร์
อร่อยค่ะ
ผู้จะร่วมเป็นผู้โปรโมทโฆษณาในสินค้าของ
อร่อย
บริษัท
นี่แหละ บุญกุศล
สวยมาก
อร่อยเด้งมาก
สาธุ
เหมือนกับ
ถ้าเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญไป
โอเคนะคะ
โด่งดังมากทุกวันนี้ อย่าลืมการอุปถัมภ์อุปถากผู้ใด
แม่ยุ้ยอยู่ไหน
ร้อน
ได้เห็น
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปทำหมูยอของนี่นาก็เสร็จแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ได้อุปถัมภ์อุปถากก็ถือว่าเป็นบุญจิตบุญใจเป็นกำไรชีวิตของเรานะครับ
ขออภัยนะครับเมื่อกี้แอดไปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลยไม่